ไม่จริง ครูมาแล้ว นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ Hello guys, welcome to my ไม่ใช่ สวัสดีนะครับ นักเรียนหัวเกรียนทางบ้านทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง คุณครูคนใหม่ของฉันเป็นหุ่นยนต์ Gaming กลับมาครับผมสำหรับ map แนว Scary Obby นะครับของ PlatinumFalls อีกครั้งหนึ่งนะ นี่เป็น map ใหม่ของเขาครับคุณผู้ชม มีชื่อว่า Escape Miss Annie ชื่ออะไรของมึงเนี่ย Tron's Detention วงเล็บ Scary Obby น่ากลัวมากคุณผู้ชม map นี้นะครับ บอกได้เลยว่ามีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเหมือนกับว่า Roblox High School หรือว่าโรงเรียน Roblox เนี่ยถูกตัดงบนะครับเขาครับผมเอาหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่อาจารย์ นั่นหมายความว่าจะไม่มีครูนะครับ คนสอนจะเป็นหุ่นยนต์แทน และนี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีชื่อว่า Anitron ฟังดูอาจจะไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างน่าจะไปได้ด้วยดี แต่ความชิบหายมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ ตรงที่หุ่นยนต์ที่น่าเชื่อถือเหล่านี้นะครับ มันแม่งจะเกิด bug เว้ย เวลาที่นักเรียนนั้นทำผิด มันหมายความว่าไง ก็หมายความว่าเวลาคุณทำผิดกฎของโรงเรียนนะครับ เช่นวิ่งบนชั้นเรียนอย่างเงี้ย คุณก็จะโดนเหล่าอาจารย์แก๊งสเตอร์สุดหล่อเท่พวกนี้ลุมยำจนกว่าจะตายนะ และนี่คือหน้าคนสอนเหรอ <laughs> สุดเซ็งคืออาจารย์อานี่นี่ผมยังพอมีความน่าเชื่อถือนะครับ แต่สองคนนี้เอาไปเก็บไกลๆเลย เพลงหรรษามาก คุณผู้ชมดูลูกตาของอาจารย์สิอานี่พอเถอะเลิกเล่นมุกนี้ดีกว่า กด play นะครับคุณผู้ชม ว้าว นี่อะไรเนี่ยคุณผู้ชม อาจารย์เขาสอนเราสดๆแบบนี้เหรอ I will not annoy Miss Anitron แล้วกฎดันมีอยู่ข้อเดียวเนี่ยนะ ฉันจะไม่กวนส้น Miss Anitron นี่เป็นสิ่งเดียวที่เธอเขียนเอาไว้นะครับ เอาละนักเรียน วันนี้ฉันจะมาสอนเรื่องกฎของการไม่กวนส้นตีนฉัน ถ้าเธอทำผิด ฉันจะฆ่าเธอทิ้ง นี่น่าจะเป็นเสียงของเธอนะครับ แล้วเพลงหรรษามากเหมาะสำหรับการเรียน ว้าว โอเคคุณผู้ชม ตรงนี้มีอะไรให้เรากดวะ Fire alarm เหรอ E E Oh God อาจารย์ no ผมขอโทษ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยวคุณผู้ชม อู้ โอ้ my god อาจารย์แม่งช็อต ตายแล้วเพลงสุดหรรษาแม่งก็หายไปแล้วด้วย ฉันจะเจอ jump scare หรือเปล่า ห้องโถงแบบยาว เข้าประตูก็ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชม oh my god อะเฮ้ยมันมีเสียงเพลงสุดสยองขวัญแทงอ้าวว้าวว้าวว้าวดูดดูดดูดนั่นแหละเพื่อน นายจะต้องตายก่อนเราเมดาทำไมวะกูว่ากูรอดแล้วนะเว้ย ไงกลายเป็นฉันไม่รอดเดี๋ยวผมมาทางนี้ละแสดงว่าไอเสียงตะกี้โอ้โห Miss อันนี่นี่เองกด speed ได้ไหมเนี่ย Miss ครับโอ Miss วิ่งเร็วมาก Miss ขี้โกง Stop No please ทางตัน มาโอ้โอเค นี่น่าจะเป็นทางออกหรือเปล่าโอ้ไม่นะ ขึ้นมาโอ้ สุดยอดเลยนะครับ obby ของ PlatinumFalls เนี่ยผมชอบมากๆคุณผู้ชมครับมี jump scare ทุกหย่อมย่า I love it dude I love it I love it wow โอเค ตรงนี้ มี obby คือผมอยากจะรู้นะครับว่าใครแม่งจะสร้างโรงเรียนในสภาพแบบนี้วะ นักเรียนแม่ง Oh God Oh my Lord ทำไมไม่บอกฉันว่าเรายืนนานๆไม่ได้ โถ โอเค โอเค โอเคเราจะได้รีบวิ่งไงนึกออกปะ กด no ปีนขึ้นมาข้างบนนะครับคุณผู้ชม โหคนเขาเล่นไปหลายด่านแล้วนะตอนนี้ผมถึงด่าน6ก็เหรอเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยคชามึงเก่งไปไหนวะ เทพ obby ก็อย่างนี้แหละชวิงวิ่งนี่เร็วมากนี่เร็วมากคุณผู้ชมครับชวิง หล่อเท่ ว้าว ลานกว้าง ทำใจเอาไว้เลยคุณผู้ชมเราจะต้องเจอผีหลอกอย่างแน่นอนอาจจะเป็นอาจารย์พละหรือเปล่า Hey guys ต้องเล่นบาสหน่อยไหมเดาะบาส Hey guys โอ้ว้าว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 โอ้โอ้ God อาจารย์ Stop ดูกูชูดบาสใส่นะเว้ย ทางตันอีกแล้ว อาจารย์กวนส้นตีนว่ะคุณผู้ชม ตอนแรกมันก็กลัวๆอยู่นะครับหลังๆมานี่เริ่มอยากจะใส่เดี่ยวกับอาจารย์ละ หลบแบบดิจิตอล ชิบหายกูว่ากูโดนอย่างนี้ เราวิ่งช้ากว่าอาจารย์เว้ย ความยุติธรรมอยู่ในโอ้โหหักหลบแบบดิจิตอล สุดยอด หักหลบแบบดิจิตอล หักหลบโอ้โหนี่ห้องน้ำ no หย่อนตัว ถ้าอาจารย์หย่อนตัวลงมาตามนี่ จบเลยคุณผู้ชมแล้วนี่มีลูกโป่งเลยวะเจอลูกโป่งในแบบท่อน้ำรู้สึกไม่เอ้ย what the heck dude ฉันตายได้ไงอ่ะห้ามแตะท่อน้ำตรงนี้ no คุณผู้ชมนี่อะไรเพชรใจแอน โอเคซื้อก็ได้มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นยักษ์คุณผู้ชมครับ สัตว์เลี้ยงยักษ์ เอาละเจ้าสัตว์เลี้ยงยักษ์เดินนำหน้าฉันไป นำหน้าฉันไปเลย ใช่แล้วเขาไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมผมกระโดดข้ามดีกว่านะครับไม่ช่วย แม่งมันตายเหมือนกับผมเลยเว้ยสัตว์เลี้ยงยักษ์โคตรไร้ค่าคุณผู้ชมครับ มันทำยังไงกระโดดหลบเอ้ยอย่างงี้ดิกระโดดหลบ dude โอ้ไม่คุณผู้ชมจู่ๆแอดมินเขาก็เสกกระโดดแบบ double jump ให้กับผมนะครับไม่รู้มาได้ยังไงนะเนี่ยแม่ สุดยอดมากเลยคุณผู้ชมแอดมินเกมนี้ถือว่าใจดีมากๆโว้ยนี่มันกระโดดสูงมากกว่าที่กูคิดนะเนี่ยเว้ย จัดไปเลยอย่างนี้ เว้ย โอเคโอเค กวนส้นตีนไปไหนวะ นี่อะไรวะ ระวังเป็ด The Duck เหรอไม่ต้องกลัวผมนั้นมีบอดี้การ์ดอะบอดี้การ์ดกูอยู่ไหนวะเอาบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดกูอยู่ไหนระวังเป็ดนะเว้ย ชิบหายนั่นไงเป็ด โอ้ทำไมเป็ดโดนเขาแล้วเขาไม่ตายวะ แวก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  แวกแวกทางออกอยู่ไหน กูว่ากูตายอย่างนี้ ไม่มาครั้งนี้กูพร้อมกูเตรียมบอดี้การ์ดกูมานะครับคุณผู้ชม โอ้ god บอดี้การ์ด ช่วยกูก่อน กระโดด yes โอเค ผมปล่อยให้บอดี้การ์ดนะครับไปเล่น WWE กับเจ้าเป็ดตัวนั้น ไป yes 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 อันนี้คืออะไรวะ คล้ายๆห้องครัวว้าวเพื่อนนายโผล่มาได้ยังไงเนี่ย โผล่มาตรงนี้เหรอ เจ้าหมอนี่ตั้งใจ jump scare ผมเว้ย รู้ไหมว่าโทษของการแกล้งฉันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นรอแป๊บนึงนะ ตะกี้นายแกล้งเราใช่ไหม No jump scare No jump scare เว้ยเพื่อน โอ้โหทำไมมีแต่กูที่ตาย <laughs> โอเคมึงตายละ เพื่อนเร็วๆรีบมาผ่านด่านรีบมาเอา checkpoint ตรงนี้ก่อนเราจะได้ฆ่านายได้แบบไม่รู้สึกผิด นึกออกปะ เก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยนะ เก่งอ่ะเก่งใช่ไหม เอาละตรงนี้คืออะไร Art Class วิชาศิลปะ โอ้ my god ระวังอย่าเหยียบโดน Art Class น่ากลัวจังเลยอะห้องศิลปะนะเว้ยอู้มันมีหุ่นอะไรอะ มีหุ่นแล้วมีหน้าผีอยู่ใกล้ๆไม่ไหวว่ะบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดฉัน บอดี้การ์ดฉันอยู่ไหนวะบอดี้การ์ดหายไปแล้ว โอ้ผู้ชมดูดิ ดูโมนาลิซาแล้วนี่เจ้าหุ่นนี่มันเต้น dubstep อยู่คุณผู้ชมแม่งน่ากลัวจริงอันนี้ กระโดดข้ามก็ไม่น่าได้ ดูศิลปะที่สุดแสน epic โอเคโอเคโอเค ตรงนี้แม่งน่ากลัวจริง ห้องนี้นี่สุดยอดเลยคุณผู้ชม ทางออกหรือเปล่า yes yes ทางออก โอ้ ก็ยังไม่ใช่ทางออกอยู่ดี นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่เรานั้นจะผ่านด่านไปได้ แต่จะเป็นเรื่องง่ายมาก ถ้าเรากระโดดหลบ ว้าวโอเค ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วว้าวนี่คืออะไรเนี่ย cafeteria โรงอาหาร ผมนึกว่าเราจะหนีออกไปจากโรงเรียนได้แล้วเว้ย จริง ๆ เรายังอยู่ในโรงเรียนนะครับ โรงอาหารก็โรงอาหารวะ การ์ดบอดี้การ์ดโอ้ยสะดุ้งบอดี้การ์ดตัวเอง กว่ามึงจะโผล่มาได้ โอ้ว้าว ดูกุ๊กสุดทันสมัย <laughs> เฮ้ยบอดี้การ์ดช่วยกูด้วย บอดี้การ์ด please ไม่ไหวแล้ว กูไปก่อน เสียงมึง dubstep stop ให้ตายเถอะ มันมีน้ำไอ้ชมพูชมพูนั่นน่ะ มันทำให้เราเดินช้าไปบอดี้การ์ดไม่ช่วยเลยกูเลย ไร้ค่าอยู่เนาะไร้ค่า gaming คุณผู้ชม โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย เราต้องกระโดดขึ้นไปเหรอ โอเค มองอะไรไม่เห็นเลยอะ swim เรา swim swim ลงไป โอเค ด่านถือว่าน่ากลัวใช้ได้เลยคุณผู้ชมครับ กลัวผีไหมกลัวผีนะเว้ย ไม่อยากจะโดน jump scare ผมจะเอาหน้าผมอยู่ห่างๆก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อว่าผมน่าจะโดน jump scare เพราะผมมองอะไรไม่เห็นข้างหน้าเลยอะไม่โดนว่ะ โอเค หลุดออกมาตรงสระว่ายน้ำละ ด่านที่เท่าไหร่แล้วครับคุณผู้ชม 18 แล้วนะครับ ด่านที่น่าจะเคลียร์คือด่านที่ 20 เพราะว่าผมเห็นคนส่วนมากพี่มึงส่วนมากนะครับ ไปหยุดตรงที่ 20 เว้ย nice นี่อะไรเนี่ย Get to the bus โอเค ไปที่รถบัสครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เอาอีกแล้วอาจารย์นะโอ้โห มากันสองตัวไอเป็ดเวนนี่ก็มา เซ็ง Police Buster มันเป็นอะไรอะปืนเรียกตำรวจเปล่าวะ ยิงออกมาแล้วมันจะเรียกตำรวจ โอ้ my god หยุดนะอาจารย์ โอ้ไม่ ยิงอ่า What the heck dude ไอ้ Police Buster นี่มึงไม่ช่วยอะไรกูเลยคุณผู้ชม โอเค เราจะต้องล่อไอ้เป็ดนั่นออกมาก่อนคุณผู้ชม ถ้าเราโดนเนี่ยเราก็จะตายเต็มๆเลยนะครับ โอเค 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 อย่างนี้แหละ อย่าหยุดเดิน ถ้าหยุดเดินมีโอกาสตายคุณผู้ชม โอ้ my โหทุบอย่างนี้เลยเหรอวะ เร็วๆขับรถบัส เร็ว please เออ ฮ่าฮ่า
Bye, have a great time.
ฮ่า เหนียว เราเหนียวไปจากที่นี่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ my god เกมแม่งก็ยังดีเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมของ PlatinumFalls นี่ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเกมที่ดีมากจริง แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนวะ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นสยองขวัญเว้ย แค่ ใช่ตรงนี้คือเคลียร์ละคุณผู้ชม ฉันเคลียร์แล้ว Hey guys ฉันเคลียร์แล้ว โอ้โหเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ map นี้ลองทิ้งความคิดเห็นเอาไว้ดูแล้วกันสำหรับผมแล้วเนี่ยเป็น map ที่ดีมากแล้วคุณผู้ชมควรที่จะเข้าไปเล่นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบ obby เนี่ยเกมนี้จะดีมากๆชอบสุดๆไปเลย